การเทรดคริปโตเคอเรนซี Futures ใน 3commas สวัสดีครับคนชอบเงินดิจิทัลนะครับ เรื่องของวิดีโอนี้ คือการซื้อขายคริปโต Futures ที่ 3commas ผมจะพูดถึงประโยชน์ของ Futures โดยทั่วไป และเครื่องมือที่ 3commas เสนอสำหรับการเทรดสกุลเงินดิจิทัล ในตลาดฟิวเจอร์ส นอกจากนี้ยังมีคำไม่กี่คำเกี่ยวกับความแตกต่างของตลาดนี้ จากตลาดมาจิ้นเริ่มกันเลย ข้อดีของการเทรดคริปโต Futures Futures Crypto Trading การซื้อขายคริปโต Futures มีประโยชน์ดังต่อไปนี้ 1. แลกเปลี่ยนเหรียญที่ตกลงมา หรือข้อเสนอสั้นๆ ผมได้บอกเกี่ยวกับข้อตกลงสั้นๆ ในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วว่า การซื้อขายประเภทนี้สามารถทำได้โดยใช้เลเวอเรจเท่านั้น Binance Futures หรือ BitMEX ให้เลเวอเรจดังกล่าวตั้งแต่ S1 ถึง S125 ในขณะเดียวกันใน Binance Futures นอกเหนือจาก Bitcoin และสกุลเงินดิจิทัล 5 อันดับแรกแล้วยังมี ALTCOINS อื่นนอนออีกมากมาย ที่นำเสนอสำหรับการซื้อขายทั้งสำหรับดีและแบบ long และแบบ short 2. ตามที่กล่าวไว้ข้างต้น Futures ให้โอกาสในการซื้อขายด้วยเลเวอเรจนั่นคือผู้ค้าสามารถเปิดดีละที่เกินเงินฝากได้ตัวอย่างเช่นใช้เพียง 100 USDT และรับเลเวอเรจ X100 คุณจะสามารถเปิดการซื้อขายได้ 10,000 ดอเด็กออ่างราคา 3 การบริหารความเสี่ยงและการป้องกันความเสี่ยงเป็นสาเหตุหนึ่งของการสร้างตลาดซื้อขายล่วงหน้าตัวอย่างเช่น คุณซื้อบิตคอยน์ที่ 9,000 USDT ด้วยเลเวอเรจ S1 และเก็บไว้ในเงินฝากของเขา เปรียบเสมือน LONGTERM long โดยไม่มีความเสี่ยงที่จะได้รับการชำระบัญชี และไม่มีเลเวอเรจ S1 แต่ไม่ใช่ความจริงที่ว่าโทเค็นที่คุณเลือกจะเริ่มเติบโตดังนั้นสำหรับจำนวนเงินที่เหลือคุณสามารถทำข้อตกลงสั้นๆ ได้ในกรณีที่บิตคอยน์ตกด้วยเลเวอเรจเช่น X10 นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการป้องกันความเสี่ยงของดีและแบบ long ด้วยการใช้ประโยชน์ S10 ในดีและแบบ short คุณจะได้รับผลขาดทุนจากดีและแบบ long อย่างไรก็ตามทุกอย่างเรียบง่ายในคำพูด แต่ในการซื้อขายจริงทุกอย่างแตกต่างกันดังนั้นจงประเมินความเสี่ยงทั้งหมดด้วยตัวคุณเอง SMARTTRADE สำหรับการเทรดคริปโต Futures Futures Crypto Trading SMARTTRADE เป็น terminal 3 comma พิเศษสำหรับการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลด้วยตนเองสำหรับตลาดฟิวเจอร์สจะแตกต่างจากตลาดสปอตเครื่องมือต่อไปนี้ มีให้ใช้ในตลาด spot buy sell ซื้อหรือขายโทเค็นแบบง่ายๆ โดยไม่มีเป้าหมาย Smart Trade ซื้อเหรียญแล้วขายด้วย Take Profit Smart Sell ขายเหรียญที่คุณมีอยู่แล้วด้วย Take Profit Smart Cover ขายและซื้อคืนในราคาถูกกว่า Smart Buy ซื้อเหรียญที่ถูกกว่าที่คุณขายมาก่อน สำหรับตลาดซื้อขายล่วงหน้าตราสารจะแตกต่างกันเล็กน้อย Buy Sell ซื้อหรือขายโทเค็นแบบง่ายๆ โดยไม่มีเป้าหมาย Spot Long ซื้อเหรียญแล้วขายด้วย Take Profit Spot Sell ขายเหรียญที่คุณมีอยู่แล้วด้วย Take Profit Spot Short ยืมจากการแลกเปลี่ยนขายและซื้อคริดอเด็กต่อเต่าที่ถูกกว่า Spot Buy ซื้อเหรียญที่ถูกกว่าที่คุณเคยขายมาก่อน คุณอาจสับสนเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างดีและแบบ short และแบบ long ตลอดจนซื้อเหรียญคืนฉันได้พูดถึงเรื่องนี้ โดยละเอียดในวิดีโอ สกุลเงินดิจิทัลสั้นๆ เช่นเดียวกับตลาด spot นั้น SMART TRADE Futures ยังมีตราสารเช่น Trailing Take Profit Trailing Stop Loss Stop Loss Timeout Split Targets Conditional Orders ไม่สามารถมองเห็นคำสั่งดังกล่าวได้ในสมุดคำสั่งซื้อ และแน่นอนใน Terminal 3commas คุณสามารถระบุเลเวอร์เรจแยกหรือข้ามสำหรับเหรียญที่ต้องการได้ Futures และ Margin ตลาดคริปโต Futures Crypto Trading สำหรับการซื้อขาย Margin ใน Binance หรือการแลกเปลี่ยนอื่นนี่คือตลาด spot เดียวกัน แต่โดยปกติจะมีเลเวอร์เรจตั้งแต่ 3 ถึง 10 ประเด็นก็คือคุณยืมจากการแลกเปลี่ยนในจำนวนสกุลเงินดิจิทัลที่ต้องการและตอบแทน USDT ของคุณ และในระหว่างการดำเนินการของข้อตกลงในขณะที่คุณยืมเงินการแลกเปลี่ยนจะหักค่าคอมมิชชั่นจากคุณ เป็นไปได้ที่จะเปิดดีและแบบ short แต่เลเวอเรจที่จำกัด และขาดการป้องกันความเสี่ยงเมื่อเทียบกับตลาดฟิวเจออนสอทำให้ตัวเองรู้สึก ดังนั้นผมขอแนะนำให้ทำการซื้อขายในตลาด spot โดยไม่ต้องใช้เลเวอเรจและหากต้องการเลเวอเรจและแบบ short ก็ควรเลือกตลาดฟิวเจอร์ส นอกจากนี้ตลาดฟิวเจอร์สมีสภาพคล่องมากกว่ามาก เมื่อเทียบกับตลาดแบบ spot นั่นคือปัจจุบันผู้ค้าจำนวนมากชอบฟิวเจออนสมากกว่า spot และแน่นอนบท3 Commerce ทำงานในตลาดฟิวเจอร์สมีการตั้งค่า และทำงานเช่นเดียวกับในตลาด spot แต่มีลักษณะเฉพาะบางประการ BOTCRYPTOTRADE.com มีวิดีโอแยกต่างหากเกี่ยวกับ Futures Bots และ Bots for BITMEX ซึ่งผมพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับบอทสำหรับการซื้อขายโดยใช้เลเวอเรจจากการติดต่อ Futures และ Margin กับ 3commas มีวิดีโอที่อื่น ในวิดีโอนี้ผมบอกว่าเกี่ยวกับการเทรดคริปโตเคอเรนซีฟิวเจอร์สที่ 3commas แพลตฟอร์มนี้ มีเครื่องมือที่จำเป็นทั้งหมดสำหรับการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลด้วยตนเอง และอัตโนมัติด้วยเลเวอเรจคุณสามารถระบุการตั้งค่าใดๆเชื่อมต่อสัญญาณเปิดทั้งดีและแบบ long และแบบ short พร้อมกัน เพื่อใช้ประโยชน์สูงสุดจากคริปโตวิดีโอนี้จบลงแล้วครับแล้วพบกันในวิดีโอ เผยแพร่ครั้งต่อไปที่ BOTCRYPTOTRADE.com